กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้กับผม เอช ดับเบิลยู ทู พี เอ็น นะครับ หลายๆคนจะยังไม่รู้นะครับว่า Nintendo Switch เนี่ยนะครับ มันจะมีเกมเก่าด้วยเว้ย แต่ว่าเราจะเล่นไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้สมัครอ่า Nintendo Switch Online นะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยแดงๆเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาใช้เล่นออนไลน์เนี่ย ก็คือต้องเช่าไอ้ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมเช่าเป็นรายปีแบบหารบ้านก็ตกปีละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลายแพ็กเกจนะครับผม ยิ่งแพงก็จะยิ่งมีอะไรแถมมาเยอะนะครับ ก็ลองไปดูเอานะครับผม แต่ที่จะมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น emulator เกม Famicom อะไรพวกนี้นะครับผม เกมเก่านะครับ ก็วิธีการก็คือให้เราถ้าเราเช่ามาแล้วนะครับ ให้เราไปโหลดไอ้เจ้าตัวนี้ใน Nintendo eShop นะครับผมก็จะเล่นเกมเก่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู มาแล้วมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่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 มีเกมเยอะมากครับผมทุกคน ก็ที่เราคุ้นเคยก็คงจะเป็นมาริโอนะครับผมมาริโอเก่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นมาริโอให้ดูก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ กดเข้ามา ว้า เสียงที่คุ้นเคย กระโดด กระโดด กระโดดอย่างนี้นะครับ เดินตรงนี้ได้ได้ด้วยนะครับใช้ปุ่มอนาล็อกก็ได้ ใช้ปุ่มซ้ายขวาก็ได้นะครับผมมง มง ปึ๊บ ถ้าเรากดเจ้าตัว แซด แอล กับ แซด อาร์ นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มาผมให้เราสามารถโหลด save ที่เคยเล่นไว้ได้นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถที่จะ save ได้นั่นเองนะครับผม ก็คือ save slot เนี่ย save เพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราเล่นเนี่ย แล้วเราตายแล้วเราอยากย้อนไปนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ เอ้าแต่เป็นตัวเล็กเฉยเลย เมื่อกี้พลาด อะไรอย่างนี้นะครับ กดนะครับ พร้อมกันครับ ปุ่มเดิมนะ แต่เป็นการกดพร้อมกัน เราจะสามารถเลื่อนถอยหลังไปได้ตามที่เราต้องการครับ เราอยากถอยไปขนาดไหนอะนะครับ เราก็สามารถถอยได้เลย เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเล่นเกมในสมัยเด็กของเราได้จนจบนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ เออ ไปเลย ตืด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 อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เรายังสามารถที่จะเล่นคนละเครื่องได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเล่นกันนะครับ แบบว่าอีกเครื่องนึงอยู่คนละที่กันนะครับ เรา add friend ไว้นะ แล้วเราก็สามารถ play ออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม เล่นคนละเครื่องกันได้นะครับผม หรือว่าจะเล่นแบบเครื่องเดียวแยกกันเป็นสองจอยนะครับ แล้วก็เจอกันเองในเครื่องเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ คือสามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับผม ไปดูอีกเครื่องนึงกันบ้าง อ่า อันนี้ครับ ครับผม อ่ะ นี่ครับก็จะเป็นเกมอีกเครื่องนึงครับ แต่เครื่องนี้ผมไม่คุ้น อ่า มันก็อัปเดตเกมใหม่เรื่อย อย่างเมื่อกี้เป็นการเปิดแผ่นป้ายเกมใหม่อัปเดตนะครับ ก็จะมีเกมทั้งหมดสามเกมที่เพิ่งเข้ามาในตอนนี้นะครับผม ดูครับ ใครคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างสำหรับเจ้าเครื่องนี้ ส่วนตัวแล้วผมไม่คุ้นเลย ตืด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  ซีเล็กสองคนได้ด้วยนะ เหมือนกันเลยนะครับผม เจ้าสองตัวนี้ เอ้ย ไปเลย มีปุ่มอะไรบ้าง กระโดดหมุนตัว กระโดดหมุนตัว เออตาย ได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกันครับการย้อนกลับนะครับผม สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลย วิ่ง เฮ้ย เฮ้ยได้ไข่ไดโนเสาร์ นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะแลบลิ้นนะครับในการกินผลไม้ อะไรประมาณนี้ครับทุกคนใครที่มี Nintendo แล้วไม่เคยลองไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วอยากเล่นเกมเก่าๆเนี่ยนะครับลองไปสมัครกันดูนะครับ Nintendo Switch Online นะครับเดี๋ยวนี้เขามีบ้านให้สมัครกันหลายบ้านเลยนะครับใน Facebook นะครับลองไปหาดูที่น่าเชื่อถือนะหรือไม่งั้นก็หากับเพื่อนเอานะครับก็ตกเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่ถึงสองร้อยด้วยเอ้ยไม่เดือนละดิปีละนะครับผมโอ้โหตกเดือนละไม่กี่บาทเองนะครับได้เล่นเกมเก่านะครับผมแต่ว่าไม่มี Contra มาให้เล่นนะครับ Contra ต้องซื้อแยกเอาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ Nintendo Switch Online จะได้เล่นเกมเก่าๆ แล้วก็แพ็กเกจ ดี แอล ซี ต่างๆนะครับที่เขาจะแถมเข้ามานะครับผมก็เยอะแยะเลยนะครับ โอเคประมาณนี้กันครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีนะครับทุกคน เฮ้ย